ช่วงที่เรา อะไรคะ อ่ะทุกคนเปิดหนังสือเล่มนี้มานะคะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ช่วงที่รอเพื่อนบางส่วนที่ทำแบบทดสอบอยู่ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ วันนี้เปิดยังคะ เรามาเรียนรู้กันเรื่องหนึ่งคือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศไทย เป็นยังไงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศไทยของเรา มีความภาคภูมิใจไหมคะ ที่เกิดมาในที่นี้ ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจ ค่ะ
ภูมิใจอ่ะเราเรียนนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนต้องเป็นมีส่วนร่วมกับคุณครูด้วยนะคะ คุณครูถามอะไรต้องตอบด้วยนะคะ ทีนี้ครูอยากรู้ว่า ประเทศไทยของเราทิศเหนือ อ่า มันจะเป็นรูปขวานใช่ไหมเป็นรูปขวานเนาะ ทิศเหนือ ทิศเหนืออยู่ติดกับประเทศอะไร อ่า
อื ม
อยู่ในเล่มนี้นะคะใครตอบได้ครูมีรางวัลให้พม่ายี่ตบมือให้เพื่อนหน่อย
เหนือติดกับ พม่า
เก่งมาก ทิศตะวันออกติดกับประเทศอะไรอ่ะทิศตะวันออกของประเทศเรา
สาธารณประชาชนลาว
นี่เก่งมาก
เขมรเขม ร ตะวันออกเขมร
ใช่ไหมใช่ไหม
กัมพูชา
ทิศตะวันตกติดกับประเทศอะไร
สหรัฐในกองทัพเมียนมา
ทิศใต้
มา
เยี่ยม ขนาดและรูปร่างของประเทศไทยเรา มีขนาดเนื้อที่ประมาณ ตารางกิโลเมตรเท่าไหร่ อยู่มาก
ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้าตารางกิโลเมตร
ลักษณะคล้าย
ขวานโบราณ
นะเป็นลักษณะ